นะครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับซึ่งทางกาชาดนะครับเขาก็ได้มีการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยทุกคนสามารถที่จะไปท่องเที่ยวกันได้นะครับนี่อย่างที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ทางหน้าจอโทรทัศน์นี้นะครับก็เป็นกราฟิกนะครับโดยที่คุณผู้ชมสามารถที่จะไป เยี่ยมเยี่ยมชมผ่านเว็บไซต์ได้นะครับผู้ชมโดยในปีนี้นะครับก็จะมีการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับระหว่างวันที่ แปดถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาณสวนลุมพินีเขตปทุมวันและในรูปแบบออนไลน์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับภายใต้แนวคิดเก้าทศวรรษใต้ร่มพระบารมีสดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาและทรงดำรงตำแหน่งองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยครบ หกสิบหก ปีโดยกรุงเทพมหานครได้ร่วมออกร้านกรุงเทพมหานครซึ่งจะตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าศูนย์เยาวชนลุมพินีศูนย์สร้างสุขทุกวัยทุกวัยลุมพินีนะครับภายในสวนลุมพินีภายในร้านนะครับก็จะมีการจัดนิทรรศการการเล่นเกมและเวทีการแสดงรวมทั้งมีการออกร้านจำหน่ายของดี ห้าสิบ เขตในบริเวณใกล้เคียงกันด้วยทั้งนี้นะครับทางกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้กำชับในเรื่องของความปลอดภัยการติดตั้งไฟและก็แสงสว่างการเพิ่มกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งในร้านกรุงเทพมหานครและร้านจำหน่ายของดี ห้าสิบ เขตการจัดเตรียมรถสุขาให้เพียงพอนะครับและก็การแยกขยะขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าภายในงานนี้นะครับก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีพร้อมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมเดินเที่ยวและช้อปปิ้งของดีจากทั้ง ห้าสิบ เขตด้วยกันครับ